เคก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม FR Legend และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมสมัครเกม FR Legend ให้เล่นโหมดออนไลน์ได้นะครับ คือมีน้องๆหลายๆคนเรียกร้องเข้ามาบอกให้ผมเนี่ยช่วยสอนวิธีการสมัครเกม FR Legend หน่อยว่ามันสมัครยังไง คือผมต้องบอกทุกคนว่าวิธีการที่เราจะสมัครเกม FR Legend ได้เนี่ยคือเราต้องมีอีเมลก่อนนะครับ ถ้าใครมีอีเมลแล้วก็สามารถล็อกอินได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีอีเมลก็ให้ไปสมัครก่อนนะครับ คือผมจะไม่สอนวิธีการสมัครอีเมลนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อยากให้ทุกผู้ชมเนี่ยลองเข้าไปหาใน YouTube หรือว่า Google นะครับ พิมพ์ไปว่าวิธีสมัครอีเมล หรือว่าสมัครอีเมล ถ้าใครทำเป็นนะสมัครอีเมลแล้วก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับ ก็ถ้าเราสมัครเสร็จแล้วก็ให้เรามาที่ setting นะครับ setting ของเกมนี้แล้วก็ profile นะครับผมนะหัวข้อที่สี่นะครับผม ตอนแรกคือมันไม่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือผมล็อกอินไว้แล้วไงเออถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยคือมันจะขึ้นมาหน้าอย่างนี้ใช่ไหมผม ก็ให้เราทำการใส่อีเมลไปที่เรียบร้อยที่เราสมัครอีเมลมาแล้วนะครับผมที่เราสมัครมาแล้วนะครับโอเคครับให้เรากรอกไปเลยครับผมนะเดี๋ยวผมขอใส่อีเมลแป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคนะครับหลังจากที่เราใส่อีเมลไปที่เรียบร้อยแล้วให้เรากดล็อกอินเลยครับผมนะป้าบอย่างนี้ครับ ถ้าเกมมันเล่นได้นะครับผมมันจะเด้งเข้ามาหน้าแบบนี้นะครับนะอันนี้คือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูคือผมไม่รู้ว่าเกมผมมันเป็นอะไรเนี่ยมันไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้ คือเกมมันฟ้องว่าเกมผมมันเป็นเวอร์ชั่นเก่า คือผมอยากรู้ว่าตอนนี้เกมมันเวอร์ชันอะไรวะทำไมมันมันฟ้องเป็นเวอร์ชันเก่าวะเออผมไม่เข้าใจว่ะคือในผมใช้ iOS ใช่ไหมคือใน App Store ตอนนี้เกมเนี่ยมันอัปเดตเป็นเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากปัญหาอะไร อันนี้คือแบบผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับผมนะ คือผมมันบอกให้ผมอัปเดต ผมก็เข้าไปอัปเดต คือมันไม่ขึ้นให้ผมอัปเดตนะครับผม ก็ผมไม่รู้จะทำยังไง แล้วมันเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะมา drift แบบโหมด battle ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูโหมด battle นั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ ตั้งค่าการควบคุมที่ผมเนี่ย กำลังตั้งค่าอยู่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมว่าผมใช้วิธีการตั้งค่าควบคุมแบบไหนนะครับ โอเคนะครับทุกคนกดเข้าไปที่ setting control นะครับ ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมครับผมเห็นไอ้ที่จุดเหลืองๆใช่ไหมครับ คือมันจะอยู่ไอ้ที่ control อันแรกนะครับผมอันนี้คือแบบ control แบบเอียงจอแบบใช้ gyroscope เอียงโทรศัพท์เอานะครับผมนะคืออันนี้คือผมไม่ถนัดผมบอกเลย อันดับที่สองจะเป็นการแบบปุ่มปุ่มกดจิ้มเลี้ยวซ้ายจิ้มเลี้ยวขวา อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับถ้าคนไม่ถนัดก็ไม่ว่ากัน อันต่อไปเป็นแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันจะคล้ายๆ มันจะคล้ายๆพวงมาลัยในเกม CarX Drift เลยนะ การควบคุมแบบนี้คือผมจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมใช้การควบคุมแบบนี้อยู่นะครับ อันที่สามนะครับ คือเห็นผม drift แบบเนียนๆอย่างเงี้ย เออ คือผมใช้แบบ control แบบนี้ไง เออ คือมัน drift รถได้เนียนมากๆเลย แล้วมัน control ง่าย อันนี้คือมันก็แล้วแต่คนถนัดนะ ผมก็แบบจะมองว่าอันไหนอันนั้นอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่า มันก็ไม่ได้นะครับ มันแล้วแต่คนถนัด โอเคจากหลังจากนั้นให้เรากดเข้ามานะครับผมนะ โอเค แล้วก็เราก็เลือกจัดวางให้ดีๆครับผมวางให้แบบมันเข้ามือกับเรานะครับผมมันสามารถปรับให้มันใหญ่มันเล็กได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ผมประมาณนี้อ่ะโอเคปรับให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเกะกะโอเคอ่ะประมาณนี้ผมจะตั้งไว้ประมาณนี้เดี๋ยวความไว ผมต้องปรับความไวลงอีกว่ะผมรู้สึกว่ามันไวไปครับ เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะผม ศูนย์จุดสามสี่ แล้วเราต้องลองเข้าไปเล่นดู อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นในโหมด Battle ดูนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมันเล่นเออมันไม่สามารถเล่นโหมด multiplayer ได้ อ่ะมาทุกคน โอเค นี่เห็นไหมครับมันก็แบบอ่ะ control ง่ายเพียงแค่เราแบบ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแค่นั้นเองนะครับอ๋อเป็นไงไอ้ชิบหายเอ้ยยุงกัดแขนเฮ้ยฟักแล้วกูก็เสียหลักหรอกวันนี้ อ่าโค้งนี้ก็แบบปล่อยคันเร่งนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งอ่า โอ้โหแบบเนียนๆครับทุกคน ถ้าเราคิดว่าเราจะชนให้เราปล่อยคันเร่งนะครับหรือว่าเหยียบเบรกก็ได้นะผม แนะนำว่าอย่าดึงเบรกมือเด็ดขาดถ้าเราดึงเบรกมือทีคือชิบหายไปเพราะว่าเลยนะครับ <laughs> คือรถมันจะไหลนะครับ มันจะไม่เบรกให้เราเออ โอเครอบที่เรานำรอบแรกก็ได้คะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนอ่ะตอนนี้เราเป็นรอบ คนตามบ้างทีนี้มาดูกันครับผมว่าผมจะตามได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกก็ผมคิดว่าผมจะมาเล่นในโหมด multiplayer ให้ทุกคนดูแต่มันไม่เล่นไม่ได้เลยสิเออ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ โอเคสวยงาม สวยงามสวยงามยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคโค้งนี้ อ๋อเราต้องแบบชิดๆเพื่อให้คะแนนมันขึ้นเร็วนะครับนี่ยิ่งเราใกล้เท่าไหร่คะแนนมันยิ่งขึ้นดีนะครับ เป็นไงเป็นไง ชิวๆไปครับผมรอบตามผมก็ทำคะแนนได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดรวมเป็น อ่าสองร้อยสี่สิบหกอ่ะโอเค ก็จะบอกอยากจะบอกทุกคนว่าด่านนี้เนี่ยเราเนี่ยเล่นจบรอบหนึ่งเราเป็นผู้ชนะเราจะได้ตังค์มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญเลยนะครับโอ้โหมันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในคลิปเดียวเลยนะครับผมนะวิธีการฟาร์มตังค์วิธีการสมัครอะไรต่างๆในคลิปเดียวเลยนะครับผมนะโอเคนะครับทุกคนพอจะเข้าใจไหมครับอ่ะอีกสักตาหนึ่งอ่ะ เผื่อคนอยากเห็นผมเล่นไงอะไรอย่างนี้ไงเออ คือผมต้องบอกทุกคนว่าผมจะไม่เล่นเวอร์ชั่นโกงนะครับ เพราะว่ามันแบบ มันดูไม่ดีเกินไปนะผมมันแบบเหมือนเหมือนเราทำร้ายผู้พัฒนาเกมอะเข้าใจไหม คือเขาอุตส่าห์ทำเกมมาให้เราเล่นแต่เราเสือกไปเล่นเกมแบบเวอร์ชั่นโกงเอาเกมเขาไปโกงมาเล่นแบบ โอ้โหแบบมันน่าละอายใจแต่สำหรับคนที่ไม่มีตังค์อันนี้ก็แบบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็เล่นคนเดียวก็เล่นไปนะครับ อืมสวยๆไปครับสวยๆไป อ่าอันนี้คือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีตังค์หรือว่าเติมเงินเติมเกมอะไรขนาดนั้นนะผมคือผมแบบไม่อยากแนะนำให้ทุกคนเล่น อ่าเกมเถื่อนนะครับมันไม่ดี โอ้โหตอนนี้ยางผมก็จะหมดแล้วครับทุกคน ไอ้ผมก็ยังได้อยู่ครับถือว่าฝีมือผมมันระดับโปรดูดิโอ้โห คืออยากจะบอกทุกคนว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ control รถง่ายมากๆเลยเออมันไม่เหมือน CarX เลยนะครับ CarX นี่คือแบบโอ้โหคุมรถยากมาก ดูดิเนียนๆไปเนียนๆไปเป็นไง แบบ ดูดิชิดชิดใกล้ใกล้ชิดกันแบบ มันคุมรถง่ายมากๆเลยดูดิ โอ้โหดูคะแนนผมแบบ เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ คะแนนรวมก็สองร้อยห้าสิบได้ตังมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดกล้วยทอดสองถุงเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนพอจะเข้าใจไหมครับ นะครับ คือแบบถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองอีกอีกสักหนึ่งรอบเลยกันนะครับทุกคน อ่ะมา เออผมก็ลืมเปลี่ยนรถวะ ชิหายละ ไอ้เป็นไงล่ะผมเนี่ยมันระดับโปรแล้วน้องปักที่ผมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอก เป็นไง เป็นไงเขาคงแบบเนียนกริบเนียนกริบ เป็นไง โอ้โหเนียนไป เนียนไปครับคือผมต้องบอกว่าถ้าคนที่เคยเล่นเกม CarX มาก่อนแล้วมาเล่นเกมนี้คือมันแบบ มันจะเราจะเล่นเป็นแบบได้ง่ายๆเลยนะครับคือเกมนี้มันไม่ได้เล่นยากอะไรเลย โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคะแนนไปชิวๆไปครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นการมาเล่นโหมดอ่า battle ให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับเพราะว่ามัน มันไม่เล่น <laughs> มันเล่นโหมด multiplayer ไม่ได้ โอ้โหเนียนๆไปครับเนียนๆไป ตรงนี้ก็เบาได้เบาเบาได้เบา โอ้โหสกิดนิดนึงไล่ไปเหลืองเลย ไม่เป็นไรฮะเราเสียคะแนนนิดเดียวแค่ไม่ฟาวก็พอแล้ว ถ้าฟาวนี่คือจบเลยนะครับวิ่งมาสองรอบ อ้าวแล้วกูก็สกิดบ่อยเกิน โอ้โหแต่คะแนนผมก็นำอยู่อ่ะเออคิดดูเอาแล้วกันนะครับผมว่าความโหดผมเนี่ย มันโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับทุยเฮียเกี่ยวเฮียอะไรกันไอ้สัตว์ โอเคนะครับทุกคนครับแล้วผมจะพาทุกคนมาดูรถของผมอีกคันหนึ่งนั่นก็คือ Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะผมคือผมเพิ่งซื้อมาเล่นเก็บตังค์ซื้อมา คือผมต้องบอกทุกคนว่าผมใช้เวลาเล่นเก็บตังค์ประมาณชั่วโมงหนึ่งซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะครับผมนะคือ ถามว่าพี่มีวิธีการฟาร์มเงินยังไงนะครับผมก็ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้เลยครับผมผมเข้าไปเล่นโหมด Battle นะครับผมแล้วก็นะครับเล่นด่านนี้ครับผม D Park Route D นะครับก็เลือกเป็นระดับซูเปอร์นะครับผมความสามารถของอาบอท <coughs> นะครับ ก็เราเล่นชนะหนึ่ง หนึ่งรอบหรือว่าหนึ่งตาเราก็จะได้ตังมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ บาทมั้ง นะครับ โอเคตอนนี้เราจะเอา ซี วี เอส สิบสี่ มาดีให้ทุกคนดูว่า ซี วี เนี่ยคือแบบมันเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับ ไอ้ เนียนๆไปเนียนๆไปดูเข้าโค้งโอ้โหอะไรจะเทพขนาดนั้น คือผมจับเกมแข่งรถเกมไหนก็โหดไปทุกเกมเลยครับทุกคนโอ้โหผมก็อยากจะโม้แม่งโม้ทุกคลิปไอ้เหี้ย โอ้โหเนียนๆไหมครับ โอ้โหดูดิ คือแบบ คือต้องบอกทุกคนว่ารถคันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยครับคือนี่เดิมๆเลยนะครับนะ โอ้โหโอ้โหแต่รอบตามนี่คือกูชิบหายเลยเจอรถคันนี้ด้วย ตามไม่ทัน <laughs> คือรถผมยังไม่ได้อัพไงผมก็เลยตามไม่ทัน เออแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่อย่าดูถูกรถผมรถผมมันแบบ ถึงรถจะกากแต่ฝีมือคนไม่กากนะครับอ๋อ ผมบอกเลย ไอ้ แล้วใครมาส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคุณอีกตอนอะไรตอนนี้วะเนี่ยอีเซ็งว่ะ โอ้โหเนียนๆไปเนียนๆไป ถึงแม้คะแนนเราจะน้อยกว่าแต่เราก็สามารถชนะมาได้เพราะว่ารอบรอบแรกเรา วิ่งได้โหดแม่งชิบหายเลยครับ แล้วกูจะทำหน้าอย่างนี้ทำไมวะโอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับเกม FR Legend ถ้าท่านผู้ชมชอบหรือถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ